โจ ณัฐวุฒิ นักชกอินดี้ จากโคราช วัย 34 ปี เปิดค่ายโชว์ความพร้อมเต็มสูบก่อนก้าวขึ้นสู่สังเวียน ในฐานะผู้ท้าชิงบัลลังก์จากตะวันฉายพีเคแสนชัย เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทย รุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ วัย 25 ปี ในศึก ONE 167 ที่ Impact Arena เมืองทองธานี เวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 8 มิถุนายนนี้ โดยเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา โจ ณัฐวุฒิได้เปิดค่ายมวยลูกทัพฟ้าที่ตนเองใช้เป็นสถานที่เก็บตัว ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการแข่งขันต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทำกิจกรรม Open Workout เช็คความฟิตนักกีฬาและเก็บภาพการฝึกซ้อมอย่างเป็นกันเอง รวมทั้งให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงความพร้อมก่อนขึ้นสังเวียนในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าว่า ผมเพิ่งเดินทางจากสหรัฐอเมริกามาถึงประเทศไทย เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ส่วนสภาพร่างกายตอนนี้ถือว่าพร้อมเต็มร้อยแล้ว เพราะหลังจบไฟต์ล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้ว ผมก็เข้ายิมซ้อมเป็นชีวิตประจำวันของผมอยู่แล้ว ก่อนจะมาเร่งซ้อมหนักขึ้นในช่วง 2 เดือนสุดท้ายครับสำหรับคู่ชกในไฟต์นี้อย่างตะวันฉาย แม้จะอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนเกินต้าน โดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดที่เพิ่งปราบผู้ท้าชิงตัวตึงอย่างซูเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์แต่โจยังคงยืนยันชัดเจน ไม่มีคำว่าหวั่นใจในพจนานุกรม พกความเชื่อมั่นเหมือนทุกไฟต์ที่ผ่านมา และยังเชื่อว่ามีโอกาสสูงมากที่แฟนมวยทั่วโลกอาจจะได้เห็นใครสักคนร่วงลงไปกองหมดสภาพในไฟต์นี้ ผลงานไฟต์ล่าสุดของตะวันฉาย สุดยอดสมคำร่ำลือครับ เหมาะสมแล้วที่น้องเขาเป็นแชมป์น้องเขาพัฒนาเรื่องการออกหมัดออกศอกได้คมและรวดเร็วขึ้น ส่วนลูกเตะและลูกถีบนั้นทำได้ดีอยู่แล้ว ต้องยอมรับว่าจุดแข็งของน้องเขามีรอบตัว ส่วนจุดอ่อนมองเห็นยากมาก ผมต้องลองไปดูบนเวทีอีกทีว่า วันนั้นน้องเขาจะมาสไตล์ไหน และจะมีช่องโหว่ตรงไหนให้ผมเข้าทำบ้าง ด้วยความที่เราสองคนเป็นมวยกล้าได้กล้าเสียเหมือนกัน ทำให้โอกาสไม่ครบยกมีแน่นอน ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะโดนก่อน และก่อนขึ้นชกทุกครั้ง ไม่ว่าจะเจอกับใครก็ช่าง ผมเป็นคนมั่นใจในตัวเองเสมอ ไฟต์นี้ผมพร้อมสู้เต็มที่ ผลจะออกมาเป็นยังไง เราค่อยมาว่ากันอีกทีครับ